เราจะมาสอนดัดแปลงมุมมองไกลนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราเข้า rov ก่อนเลย อันนี้คือผมดัดแปลงมาแล้วนะ รอแป๊บนึง พอเราเข้าเกมมาแล้วภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใช่ไหมเนี่ยดูทุกคน อันนี้ปรับไกลสุดนะ FPS ก็ปรับได้แค่สูง ก็ได้แค่นี้แหละ ปึ๊บ แล้วเราก็กดออกเลย มาดูวิธีทำกันนะทุกคน ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปในที่แอป dn turbo นะ แอป dn turbo รอแป๊บ เราต้องใช้คู่กับแอป ซุกุ นะ เนี่ยไอชื่อแอปเนี่ย เห็นไหม เรากดจับคู่ไปเลย ตัวเลือกพัฒนาแอปมันบอกว่าโปรดเปลือก เอ้ย โปรดเปลือกว่าอะไรล่ะ มันบอกว่าโปรด เปิดผู้พัฒนาตัวเลือกก่อน ห้ามแซว ถ้าแซวผมไม่สอน กดไปนะครับ มันก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็กดไปที่ตั้งค่าของ Android เราเลย เลื่อนลงไป โทรศัพท์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน แต่นี่คือ Samsung กดไปเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์ ปึ๊บ เลื่อนลงมานะครับ ข้อมูลซอฟต์แวร์ กดไปที่หมายเลขรุ่นรัวๆ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะ ใส่รหัสผ่านเครื่องนั่นแหละ แล้วมันก็จะมีทางเลือกผู้พัฒนาเปิดขึ้นมา ปึ๊บ ให้เรา คลิกไปที่ทางเลือกผู้พัฒนาก่อน คลิกไปแล้วมันจะมาหน้านี้ เลื่อนลงไป เลื่อนไป หาคำว่าแก้ไขข้อบกพร่อง USB แล้วก็กดเข้าไปนะ ผมมาทำช้าๆนะ แล้วก็กดเข้าไปว่าแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi กดเข้าไป ผมเปิดเรียบร้อย มันบอกว่าโปรดเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน ขาดไม่ได้เลยคือ Wi-Fi นะครับ เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ไป ผมปิดอินเทอร์เน็ตก่อน Wi-Fi ผมมันกาก ต้องใช้ Wi-Fi กากๆไปก่อนนะ ปึ๊บ แล้วเราก็เลื่อนด้านบนลงมานะ หลังจากเชื่อม Wi-Fi เสร็จแล้ว มันจะเห็นนี่ ซุกุกำลังค้นหาบริการจับคู่ ให้เราคลิกไปที่อันที่เราเปิดไว้ การแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi คลิกเข้าไปปึ๊บ เปิดอีกครั้ง อนุญาตปึ๊บ ดูรหัส 703902 ให้กดไปที่ เอาใหม่ ผมสอนใหม่ กดไปที่นี่ จับคู่อุปกรณ์ด้วยรหัสจับคู่ กดไปปึ๊บ ให้ดูรหัส 269689 269689 ใช่ไหม เราก็มากรอก 269 แล้วก็อะไรนะ 269689 โอเค แล้วก็ 689 689 กดส่งไปให้ซุกุ พอส่งไปแล้วนะ ให้เราวน วน วน หรือย้อนกลับมาแหละ กลับไปคำว่าเริ่ม มันก็จะรันนะครับ ผมขอแคปก่อน พอรันเสร็จแล้วนะ ให้เราวนอีก วนอีก ปึ๊บ แล้วก็กลับไปที่ dn turbo แต่เมื่อกี้ความจริงวนไปมันต้องเข้าหน้า dn turbo แต่ผมน่าจะไปโดนอะไรสักอย่าง แต่เราก็กดเข้าใหม่ได้ไม่เป็นไร กดไปว่าใช้ ซุกุเหมือนเดิมนะ Shizuku ปึ๊บ มันก็จะวาร์ปมา เราเลือกเลย อยากได้อะไร มุมมองใช่ไหม เบื่อมุมมองแคบๆอย่างนี้ปะผมเบื่อ ผมใช้ จอกึ่งแท็บเล็ต ผมปรับเลยความสูง 20% แต่ก่อนอื่น ผมขอสลับเป็นอินเทอร์เน็ตก่อน เพราะ Wi-Fi ผมกาก <coughs> เอาใหม่ อ่ะ มาละ ปุ่มติดตั้ง เราก็เลือกไปนะ ผมเลือกไว้ 20% เลือกปุ๊บ ผมติดตั้ง แล้วก็รอดูโฆษณาไป พอดูโฆษณาเสร็จปุ๊บ มันก็ อัปโหลดลง rov ให้เรา พอมันอัปโหลดเสร็จ เครื่องเราซื้อมาอย่างแพงเชี่ยจอ 120 เฮิร์ตซ์แต่เปิด 20 FPS ไม่ได้ ลิ้นพันหน่อยขอโทษ แต่แบบให้เรากดไปนะครับ ตรงนี้ นี่ปลดล็อก frame rate กดไป ปลดล็อกเลย แล้วก็ดูโฆษณาก่อน ดูไป หลังจากดูโฆษณาเสร็จกากบาทออก กาเสร็จปุ๊บมันบอกว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ ปัดทิ้งแม่งเลย ปัดทิ้งเสร็จนะ ให้เราเข้าไปที่ rov แล้วเราจะมาดูกันนะ ว่ามันเป็นไง นี่พอเข้ามานะ เราจะเล่นโหมดไหนก็ได้ แต่นี้ผมให้คนดู ผมขอลองโหมดฝึก แต่ความจริงโหมดธรรมดาก็เป็นแล้วนะ มันติดทุกโหมดนะครับ เราก็เลือกตัวมั่วๆไปเลย เราเข้าเกมมานะ ปึ๊บ ดูที่ตั้งค่าสนามรบ จากเราปรับ frame rate สูงมากไม่ได้ครับ ตอนนี้เราปรับได้นะทุกคน ปรับได้แล้ว แต่ตอนนี้เครื่องผมร้อนก็เลยอาจจะแบบอย่างนี้หน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ frame rate ก็อาจจะไม่เด้งขึ้น แต่มันเด้งแน่นอนนะครับ มันปรับก็คือปรับตามระบบเกม แล้วมุมมองไหมพี่ปรับ 20% ทำไมยังสั้นอยู่ กดวาร์ปครับ สั้นไหมครับ ก็ไม่ ถูกเปล่า ไม่สั้น
แบตเตอรี่ต่ำกว่า 50% แล้วนะคะ
อันนี้มุมมองใกล้นะครับมุมมองใกล้ของเรา อันนี้คือมุมมองไกล เห็นไหม เราชอบแบบไหนก็เล่นนะครับ ผมจอแท็บเล็ตมุมมองนี้ถือว่าพอดี แต่เราไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะ คุณดูขอบวง เห็นความมืดไหม ระยะมองเห็นเราก็ยังเห็นอยู่แค่ตรงนั้นอยู่ดี ต่อให้ตัวเรายืนอยู่นี่ ไม่ใช่โหมด hack map นะครับ
ดิสคอร์ดน้องไทยจ้า
เป็นแค่การเพิ่มความกว้าง
IMG 2025073117
ใครส่งอะไรมา โอเค เนี่ยแหละครับ แค่นี้แหละครับ สำเร็จละ แต่เดี๋ยวผมจะ ออก rov ก่อน ไอสัตว์ ร้อนจี่โทรศัพท์ หลังจากออก rov เสร็จให้เรากลับไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิม ตั้งค่าของเครื่องเรา เลื่อนลงไปด้านล่างสุดคำว่าทางเลือกผู้พัฒนา อย่าลืมเด็ดขาดครับ กดปิดหลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ปิดไปเลย ไม่มีผลเกี่ยวกับเกมนะครับ เพราะเกมลงไฟล์อะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ยังมุมมองสูงเหมือนเดิม ยังปลดล็อก FPS เหมือนเดิม แค่นี้แหละ ขอบคุณครับ เพราะว่าที่ผมบอกให้ปิดอะเมื่อกี้ ก็คือมันไว้ป้องกันแบบ ข้อมูลเราแบบ โดนแฮ็กอะไรนู่นนี่นั่น ปิดไว้ก็ดี เพราะโหมดผู้พัฒนาคือเราต้องเซียนจริงอะถึงจะเปิดใช้ไปเล่นไปได้ แต่เราปิดไปเถอะครับ